ขวาเลยขวาหน่อยให้ตั้งลำหน่อย พอนี่นี่พอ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 
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอาแน่นอนเนี่ยถ่ายรูปมานะเดี๋ยวรูปเป็นลงมาเนี่ย ไม่ได้นะต้องเว้นไม่ต้องวอน
นาที นาทีครับเลยเหรอ่ะ
น่าจะจอดตอนนั้น
สวิตไปได้ไงเนี่ย
เบื่อยังนี่เบื่อยังเนี่ย
โอ้โหนั่นหนึ่งนั่นหนึ่ง นั่นหนึ่งเต็มกล้องเลย
เบื่อนานแล้วหาตรงนี้ขับหน่อย
23
ฮะ
23 203,000
ขายจริงเปล่า
นี่เขาแลกกับรถหนูแล้วเพิ่มตังค์ให้
แล้วตังค์ให้ด้วย
คันไหน คันที่ทำสีทำใหม่อีกรอบไม่ได้นะไปไหนวะอยู่คันไหนวะ
เท่านั้นแหละที่ทำสี
ไอเด็กโงกหน้าเนี่ย
เป็นแบรนด์นี่
โบกมือหน่อยเร็ว โบกมือหน่อยดิ โอ้ยตัวแรงเดี๋ยว burn โชว์หน่อยดิ
คนไก่ดีไป
ปากกา
ทำสีเหรอเอาไปทำสีใหม่
เขาบอกจะกลับเดินก่อน นี่ขายจริงเนี่ยขายจริงเหรอ
โอ้โห
ก็ขโมยว่ะขายขโมยว่ะ
ผมว่าง่ายกว่า
ขโมยง่ายกว่า
ก็เมื่อกี้บอกว่ายิ้มเกี่ยวบุหรี่บอกว่าเกี่ยวบนหัว นี่เกือบโดนตีแล้วเมื่อกี้ นี่ถ้าไม่เคยเห็นหน้าโดนตีไปแล้วนี่คนเคยเห็นหน้ากัน ไปก่อนนะโอเคครับ